ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม NONMATERGAMER ครับ ผมก็ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่นะฮะ คือเนี่ยครับเนี่ยครับที่พี่เขาเล่นกันอยู่อะฮะ นี่คือรถรถรถไฟ เออรถรางฮะ สามารถวิ่งบนเซิร์ฟได้อุ้ยใครตีอย่าตีดิ สามารถเหาะบนเซิร์ฟได้นะฮะ เออขอขึ้นด้วยพี่นัทเออหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน เนี่ยฮะอ้าว อ่า ผมก็จะวางของผมนะฮะนี่ฮะ ก็แค่วางครับ นี่มันจะอยู่นี่ฟึบเราก็ขึ้น มันก็ไปฮะโอ้โหพุ่งเนี่ยพุ่งอย่างเร็วครับ โอ้โอ้ นั่นคือรถไฟไร้สายนั่นเองนะฮะ นี่ฮะเออโอ้ยบักบักบัก ออกสักทีอ้ายโอเค โอเคนะฮะอ่า เออเออจะรูจะรูช่วยด้วย รถรถไฟหาย อ้าว พี่นัท มันผมเลย รถไฟผมหายไปแล้ว ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณครับ เซิร์ฟนี้ก็ ไอ พี นี้แหละครับ A V G E D A V G E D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  N S N E T ครับ ถ้าเกิดใครฟังไม่ไม่ทันก็ผมจะทิ้งลิงก์ ไอ้ทิ้ง ไอ้ ทิ้งไอ้เนี่ยไอ้ทิ้งอะไรวะ ทิ้ง ไอ พี ไว้ด้านล่างนี่เลยฮะ ก่อนที่จะกะจากกันนะฮะ อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้หรือคลิปหน้าต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Goodbye.